กราบสวัสดีเป็นการ test ไมค์นะครับผมของ Maono ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่เลเวเลียไมค์นะก็คือเหน็บไมค์เหน็บนะครับผม ในกล่องก็มีอะไรบ้างฮะมีไมค์ตัวนี้มีไมค์ตัวนี้มีตัวรับตัวนี้ที่ได้ยินเสียงก็คือเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ ผมพูดไกลๆใกล้ๆนะครับ มาดูกันว่ามันรับเสียงได้ขนาดไหนนะ ดูครับนี่รีวิวกันสดๆเพิ่งได้มาเมื่อกี้สีม่วงสดใสคุณดาชอบสีม่วงก็จัดให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นที่หนีบที่หนีบของมันก็มีตัวแม่เหล็กอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับนี่ในกล่องมีอะไรบ้างครับ มีไมค์2ตัวมีสายชาร์จ USB Type C แล้วก็มีตัวของกันเสียงลมนะครับ2อันนะครับก็แค่นี้นะครับแล้วก็คู่มืออันนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือทีเด็ดก็คือตัวแม่เหล็กนะครับนี่แม่เหล็กแม่เหล็กตัวนี้ถ้าติดด้วยกันเนี่ยจะแข็งแกะยากมากนะครับ แต่ถ้ามาติดที่ไมค์มาดูจะเป็นอย่างไร นี่นะครับต่อไปก็เป็นการทดสอบตัวแม่เหล็กนะครับ ดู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 นี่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 คือผิดทางนี่ปั๊บ ลอยขึ้นมาเลยฮะนี่ฮะ แต่นี่ก็คือมันติดเฉพาะ ก้านของตัว อันนี้นะ แม่เหล็กมีตรงไหนวะเนี่ย จริงๆเดี๋ยวเทสต้องใช้มือนะตรงนี้ก็ในกล่องมาดูในกล่องแป๊บนึงนะฮะตรงนี้ก็เป็นขั้วของขั้วชาร์จนะครับผมสองขั้วอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีตัวของชาร์จ Type C อยู่ด้วยนะครับ หรือจะเป็นตัวใส่หูฟังนะอันนี้แบบหูฟังแบบ Type C อ่ะกับตัวชาร์จนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆของมันนะครับผม เพิ่มเสียงปิดไมค์ อะไรบ้างไม่รู้ดูไม่ค่อยชัดแล้วก็นี่ไมค์นะครับ แล้วก็ลบตัดการตัดเสียงรบกวนแล้วก็ปุ่มปิดนะครับนี้ ขนาดนี้ดูหัวแม่มือผมนะครับอันนี้คือโดนประตูหนีบมันก่อนดำปิดปีอยู่นะครับ อ่ะมาดูว่ามันจะติดแม่เหล็กได้ดีขนาดไหน นี่นะครับนี่ฮะ ความเหนียวความหนึบก็ประมาณนี้เขย่าเขย่าไม่หล่น แต่ถ้าเกิดหล่นขึ้นมามันจะเป็นไงฮะแม่เหล็กก็จะหล่นในเสื้อนะครับโดนร่องนมของคุณได้ <laughs> ก็ดูดีๆมานั่งหาแม่เหล็กอยู่ในร้านกาแฟคงไม่สะดวกนะคุณดานะครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยงามสดใสขนาดกระทัดรัดพอดีเสียงชัดเจนนี่ก็คืออยากรู้ว่าเสียงมันจริงไหมขูดขูด ถ้าได้ยินเสียงคลิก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 เสียงมาจากตัวนี้แหละฮะวิธีการ test ในอายุต้นก็ เป็นไงฮะตัวนี้ผมว่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเสียงโอเค มาทุกโทนน่ะ